น่ารักมาก ใส่คนเดียวไม่ได้จริงๆแบบลำบากมากสงสัยต้องหาคนมาช่วยใส่นะคะ ใส่เลยสวยๆได้เลยอะมันพอดีแบบเกินไปหายใจไม่ค่อยออก เราก็ใส่อันเนี้ยไปถ่ายรูปแป๊บหนึ่งแบบเอ้ยสวยแล้วแล้วก็หยิบเดรสตัวอื่นมาใส่ต่ออะไรอย่างเงี้ย จะบอกว่าโอ๊ยเหนื่อยได้สูลองมาสามตัวก็คือเหนื่อยแล้ว สวัสดีค่ะทุกคนกวางเองนะคะ คลิปนี้นะคะต้องบอกเลยว่ากลับมาอีกครั้งกับคลิปแกะลองเย้เป็นการแกะลองที่ก้าวข้ามผ่าน safe zone ของกวางเอง คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปแกะลองที่เป็นชุดเดรสกวางต้องบอกก่อนเลยว่ากวางเนี่ยไม่ใส่เดรสนะคะ กวางไม่ชอบใส่เดรสเลย แล้วกวางก็ถ้าเปิดตู้เสื้อผ้ากวางมาก็คือจะมีแค่เสื้อกับกางเกง คือกวางเป็นคนแบบไม่ชอบใส่เดรสเพราะรู้สึกว่ามันไม่เข้ากับกวาง แล้วกวางก็รู้สึกว่าเดรสอะมันหา ทรงที่มันเหมาะกับรูปร่างเรายากนะคะ เพราะว่าส่วนตัวกวางเป็นคนที่แบบมีหน้าอกใช่ไหมแล้วก็สะโพก แล้วพอเราใส่เดรสอะมันทำให้เราดูตัวใหญ่ขึ้นไปอีกอะต้องบอกว่าพยายามแบบว่า <laughs> คุ้ยหาสรรหาแบบว่าเดรสที่มีความแบบเข้ารูปนิดนึง ในเรื่องของขนาดหน้าอกเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะคะ เพราะว่าตัวที่กวางเลือกมาส่วนใหญ่อกไม่เกิน สามสิบสี่ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบเดรสส่วนใหญ่ก็คืออกแบบไม่ใหญ่อะกวางคือหน้าอกประมาณ สามสิบหก ใช่ไหมคะ เราก็จะมาลุ้นกันนะ เพราะว่าใส่แล้วมันจะติดหรือไม่ เพราะว่าปกติเวลาลองเดรสมันจะแบบว่ามีความแบบติดหน้าอกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เอวกวาง ยี่สิบหก นะคะ สะโพก สามสิบแปด ชุดที่เลือกมาเนี่ยก็แบบพยายามหาแบบให้ถึงที่สุดแล้ว แต่ว่าส่วนใหญ่แบบเดรสมันจะมีความเป็น free size เขาเรียกอะไร fix size อะว่าแบบไซส์นี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเขาก็เขียนมาแหละว่าเอออกเท่านี้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็เอามาเสี่ยงดวงกัน เพราะว่ามันเป็นการสั่งออนไลน์อะเราก็แบบไม่รู้ว่าแบบเอ้ยจริงๆอาจจะใส่ได้ก็ได้ เพราะแบบบางคอมเมนต์ก็แบบว่าเออบอกว่าใส่ได้ นี่นะคะคือทั้งหมดที่ได้มานะ นี่ร้านนึงก็อาจจะมีแบบตัวสองตัวซึ่งแบบว่าเป็นเดรสน่ารักมาก เออความก้าวผ่าน safe zone ของตัวเองครั้งแรกอะไรเงี้ย ก็อยากจะแบบว่าได้ชุดที่มันแบบไม่หวือหวามาก เอออยากได้ที่แบบว่ามันมินิมอลหน่อย เอาให้แบบว่าใส่แล้วเออเออมีความแบบสบายใจอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าสมมติว่าเฮ้ยคลิปนี้ใส่แล้วมันออกมาดีออกมาแบบเฮ้ยกวางก็แต่งตัวแบบใส่เดรสได้เหมือนกันนะเนี่ย คลิปต่อไปอาจจะแบบว่าแกะลองเดรสที่มันมีความแบบมีลูกเล่นลวดลายอะไรมากกว่านี้มากขึ้นลวดลายลายลอลิงนะคะกระดกลิ้นทำไม มีความแบบลวดลายกว่านี้มากขึ้น แต่ก็อาจจะยังแบบว่ามีความคงแนวของตัวเองอยู่ก็คืออาจจะมีความแบบเข้ารูปรัดรูปอะไรอย่างนี้ ต้องบอกว่าวันนี้พยายามแต่งนงแต่งหน้าทำผมให้ดูแบบว่าเป็นสาวหวานที่สุด <laughs> พอจะหวานได้ไหมคะ เออเผื่อแบบว่ามันอาจจะแบบเข้ากับลุคมากขึ้นอะไรอย่างนี้ เออลืมบอกว่าราคาดีอีกแล้วนะคะ กวางว่าแพงสุดน่าจะประมาณสามร้อยกว่าบาทดีเราบอกราคาว่าไม่แพงเลย ใครที่บอกว่าติดตามแกะลองกวางนะ บอกเลยว่าถูกและดี <laughs> มีจริงเปล่าไม่รู้เพราะว่ายังไม่ได้ลองเคลมไว้ก่อนว่าดีเอาร้านนี้ร้านแรกแล้วกันเพราะว่าซื้อมาสองตัวเป็นเดรสสายเดี่ยวกวางสั่งมาทาง Shopee นะคะบอกก่อนก็เดี๋ยวจะแปะร้านไว้ให้นะว่าซื้อมาจากร้านไหนนะคะก็แปะอยู่ในนี่นะคลิปอาจจะบอกข้างๆข้างๆข้างไหนสักข้างแล้วแต่คนตัดนะคะ คือกวางได้ชุดมาแบบเป็นอาทิตย์แล้วแต่ว่าเพิ่งจะมาทำแกะลองมันอาจจะพับจนยับก็ได้ไม่รู้เหมือนกันนะนี่นะคะได้มาสองตัว เรามาลองชุดไหนกันก่อนเดี๋ยวมาลองอันนี้ก่อนแล้วกันอันนี้อาจจะแบบว่ามีความแบบเรียบร้อยลูกคุณหนูใส่แบบว่าไปคาเฟ่น่ารักน่ารักได้อะไรอย่างนี้นี่นะคะเป็นเดรสยาว แล้วก็มีความผ่าข้างเขาเรียกว่าเป็นผ้าลินินนะคะมีเชือกมาให้ แบบนี้ให้เราร้อยกับข้างหลังเพิ่งรู้ว่าเป็นเชือกร้อยเหรอนี่ปองนึกว่ามันเป็นสายเดี่ยวอย่างเงี้ยเออกวางใส่ไปก่อนแล้วกันนะเชือกแล้วเดี๋ยวตอนลองอ่ะค่อยเอาแบบมามัดหรือว่าอะไรอย่างนี้เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าช่วงไหล่ของเราเท่าไหร่นี่เสร็จแล้วนะคะอันนี้เป็นข้างหน้า นี้ปึ๊บอันนี้เป็นข้างหลัง เห็นปะสุดท้ายกวางก็แบบไม่พ้นแบบว่าความแบบโชว์เล็กๆน้อยๆมีซับในซับในแบบน่าจะประมาณถึงช่วงสะโพกประมาณนี้ ผ้าฟุ้งอะนี่นะแบบว่าไม่ได้ซับในทั้งตัวนะคะปะเราไปลองเลยดีกว่าคนกลับมาแล้วนะคะนี่กวางจะแบบว่าใส่มาแล้วแบบข้างหน้าแบบน่ารักใช่ไหมพอดูข้างหลังก็คือ เขาให้มายาวๆนี่กวางมามัดไว้ข้างหลังตรงนี้นะมัดแบบมองไม่เห็นด้วยก็คือเชือกยาวมากกวางรู้สึกว่าแบบเราอาจจะต้องเก็บแบบว่าอีกแบบนึงนะคะซึ่งตอนนี้กวางแบบมัดไปก่อนมัดให้ดูไปก่อนก็จะแบบประมาณนี้เห็นปะ ตัวนี้นะใส่แล้วคือดีมากแบบว่าหุ่นดูหุ่นดีนะคะแล้วก็กวางจะบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือช่วงประมาณนี้อะถ้าสมมติว่าเราไม่ระวังใช่ไหมจะก้มจะหยิบจับอะไรอย่างเงี้ยมันเห็นนะคะเห็นปะเพราะว่ามันไม่แนบตัวเพราะฉะนั้นนะคะการใส่ชุดนี้เราต้อง save ตัวเองนิดนึงนะอาจจะต้องแบบซื้อที่มันเป็นแบบว่าสติกเกอร์อะไว้แปะชุดมาแปะนะคะเพราะว่าไม่งั้นมันก็จะแบบง้างได้หรือว่าเราอาจจะต้องเอาเชือกข้างหลังอะขึ้นมามัดตรงกลางก่อนท่อนนึงแล้วก็มัดตรงข้างในเดียวเนี่ยเชือกอะมันยาวใช่ไหมเราอาจจะต้องเอามัดตรงกลางก่อนแล้วก็มัดข้างล่างตรงนี้อีกทีนึงแบบว่าให้มันอยู่ใส่คนเดียวไม่ได้จริงๆแบบลำบากมากสงสัยต้องหาคนมาช่วยใส่นะคะ เอ้ยว่าไปขายของเฉยเลยประมาณนี้นะแต่กวางรู้สึกว่าน่ารักแล้วก็ลืมบอกส่วนสูงกวางนะคะว่าสูงหนึ่งร้อยหกสิบซึ่งพอดีกับส่วนสูงกวางเลยนะคะกวางรู้สึกว่าถ้าประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบห้าอะไรเงี้ยใส่อาจจะแบบว่าดูยาวเกินไปไปดูเต็มตัวกันแล้วกันนะว่าจะเป็นยังไงนะคะไป เดรสมันก็จะมีหลายแบบเนาะ จะเป็นเดรสที่แบบว่าเป็นทรงที่เขาแบบใส่กันแบบทำงานอะไรอย่างเงี้ย เออ ซึ่งมันก็รู้สึกว่ามันกวางใส่แล้วแบบไม่เข้ามากๆอะไรเงี้ย เออ แต่ถ้าเป็นเดรสอย่างเงี้ยมันได้ไง แต่ว่าถ้าเราเอาไปใส่คาเฟ่ถ่ายรูปอะไรเงี้ยมันน่ารักเนาะ แล้วก็ต่อไปเป็นตัวนี้นะคะ กวางลืมบอกสี ทำไมงงจังเลยวันนี้ เขาเรียกว่าสีครีมนะคะ อันนี้คือสีครีม อันนี้คือสีกากีนะคะ ตอนแรกกวางมองเป็นสีเขียวแหละ <laughs> กวางนึกว่าสั่งสีเขียวแบบมันจะมีเขียวขี้ม้าอะไรเงี้ย แต่มันอยู่ในถุงกวางนึกว่าเอ้าสีเขียวขี้ม้าเหรออะไรเงี้ย แต่เป็นสีกากีนะคะ อันนี้ก็ว้าว ว้าวคืออะไร เพราะว่าตัวนี้ไม่มีซับในนะคะ เนี่ยตัวนี้แหละคือที่ราคาประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดป่ะ ตัวนี้ไม่มีซับนะคะ แบบว่าเป็นผ้าบาง ไม่น่าเห็นนะ ถ้าเราสั่งแบบว่าสีอย่างของกวางอะสีกากีหรือว่าสีเข้มอะไรเงี้ย เดี๋ยวลองใส่ก่อนแล้วกันเนาะ เนี่ยอันนี้คือเป็นเดรสธรรมดายาวอีกแล้วนะคะ แล้วก็นี่แหวกข้างเหมือนเดิม ไปไปลองใส่กันดีกว่า มาแล้วนะคะ จะบอกว่าโอ๊ยเหนื่อยได้สูลองมาสามตัวก็คือเหนื่อยแล้ว เออเออชุดนี้นะคะ ต้องบอกเลยนะว่า <laughs> มีความหลวมมาก มีความบางนิดนึงนะสำหรับใครที่แบบไม่ชอบ เดี๋ยวก่อนจะให้ดู เห็นปะจะเห็นแบบว่ามีความเห็นชั้นในนิดนึงสำหรับใครที่ไม่ชอบความบางก็อาจจะแบบว่าชุดนี้ก็อาจจะผ่านนะคะ แล้วก็มีความแบบใหญ่อะ oversize เลย นี่ เนี่ยบางแบบว่าเห็นซับในเลยอะเห็นหุ่นอะส่วนตัวก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยเข้าทรงเท่าไหร่แต่ว่ามองอย่างเงี้ยมันก็ดูน่ารักใช่ไหมดึงอย่างเงี้ยเออมันก็ดูน่ารักนะแบบ ใส่ถ่ายรูปอะไรเงี้ยได้อยู่แต่กวางว่ามันค่อนข้างบางไปนิดนึงอาจจะต้องแบบว่าซื้อสีอื่นที่มันเข้มกว่านี้อาจจะดูไม่บางเช่นสีดำต้องใส่แบบซับในเลยแล้วก็เวลาดึงมันไม่ค่อยเข้ารูปนะคะเห็นปะเห็นข้างหลัง ประมาณนั้นเพราะว่ามันเป็นเชือกให้เราดึงมันไม่ได้มีแบบว่าเป็นยางยืดเป็นสม็อกอะไรอย่างงี้ ที่หนีบผมร่วงนะคะพังโอเคเดี๋ยวเราไปชุดต่อไปไปดูดีเห็นปะมันไม่ค่อยอยู่แต่กวางตอนมองกระจกกวางรู้สึกว่าแบบน่ารักอืมตัวนี้นะคะราคาที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทนะคะแล้วก็เป็น free size ใหญ่กว่าสองตัวเมื่อกี้ที่ผ่านมาแล้วก็สั้นกว่านะคะสำหรับคนที่แบบว่าสูงไม่ถึงหนึ่งร้อยหกสิบใส่ได้นะคะมาหนึ่งร้อยห้าสิบอะไรเงี้ยใส่ได้อ๋อไม่มีสีดำนะคะมีสีอื่นอุ้ยสีฟ้าน่ารักทำไมไม่ซื้อสีฟ้ามาซื้อสีขาวมาทำไมคือจริงๆอ่ะกวางอยากใส่อันนี้ไว้ข้างหลังทุกคนกวางรู้สึกว่าเอาอันนี้ไปข้างหน้ากวางให้ดูแบบว่าเขาเอาแบบข้างหลังมาไว้ข้างหน้าแล้วมันแบบน่ารักอ่ะอันนี้เป็นแบบที่ร้านเขารีวิวนะคะเห็นปะเอาข้างหลังไว้ข้างหน้าเงี้ยเออน่ารักดีนะแต่แบบก็นั่นแหละไม่มีคนมาให้อ่ะเลยแบบต้องเอานี้มาไว้ข้างหน้าเลยเห็นปะอืมโอ้ซื้อชุดลำบากใส่อีกแล้ว โอเค บ่นจังเนี่ยเห็นไหมมันต้องระวังนิดนึงนะคะถ้าจะใส่เราก็ต้องแบบเออระวังจะก้มจะเงยจะลุกจะยืนอะไรก็นิดนึงนะคะอ๋ออีกอย่างที่กวางแบบว่าไม่ค่อยใส่เดรสเพราะว่ากวางเป็นคนไม่ค่อยระวังตัวด้วยแต่ว่าช่วงนี้มันแบบว่าจะ summer แล้วเราก็ต้องแบบว่าเอ้ยซื้อชุดไปคาเฟ่ไปถ่ายรูปแบบว่าคาเฟ่น่ารักแบบว่า summer อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแล้วก็ไม่มีคนถ่ายรูปให้แต่ก็มีชุด <laughs> โอ้ยคนเหงาใครอยากเป็นเพื่อนกับกวางทักมาได้นะ ทักมาแบบกวางปะเหงาขนาดนี้ปะปะเดี๋ยวพาเที่ยวอะไรเงี้ยอันนี้อ่ะข้างหน้าไม่ได้บอกนะว่าเป็นชุดยังไงเรามาแกะเลยดีกว่า สงสารกันหน่อยได้ไหมสงสารคนที่ไม่มีเพื่อนได้หรือเปล่า <laughs> ใช่ไม่มีเพื่อนเพื่อนไม่ได้อยู่กรุงเทพเลย เพื่อนแบบเราอยู่จังหวัดอื่นกันนี่ชุดนี้จะใช่ชุดที่กวางรอคอยหรือเปล่าเพราะเนี้ยเป็นชุดที่ราคาแพงที่สุดแล้วกวางรู้สึกว่ามันสวยมากในแบบว่าวิดีโอนะคะแล้วก็จริงๆอะกวางชอบสีขาวแต่ว่าเหมือนชุดนี้เป็นสีขาวแล้วไงก็เลยเอ้ยเอาสีดำมาละกันเพราะว่าไม่มีสีดำเลยชุดนี้มีสามสีชมพูขาวดำแต่ว่าถ้าสมมติตัวนี้ใส่แล้วแบบสวยคุ้มราคาเงินที่เราเสียไปน่ารักนะมันแบบว่าเข้าทรงด้วยแต่ว่าตัวนี้เราต้องแบบมาลุ้นกันเพราะว่าอกอะตัวนี้ไม่เกินสามสิบ สามสิบสอง เอว free size นะคะความยาวสิบห้านิ้วนางแบบที่เขาใส่คืออกสามสี่ใช่ปะแสดงว่าอกสามสี่ก็ต้องใส่ได้อกสามหกมันก็น่าจะใส่ได้ปะเออความอยากได้แหละ ความอยากได้แหละเขาเรียกผ้าอะไรอะผ้าดูมีความดีกว่าตัวอื่นอะไม่ได้บอกผ้าแฮะมันเหมือนผ้าดิบไหมลองดูเออมันเหมือนเหมือนผ้าดิบอะมันจะมีความเข้าทรงนะคะเนี่ยดูดิเห็นปะอกเอยเอวเอยมีความจะแบบพอดีตัวนะคะเห็นปะแค่ทรงก็น่ารักแล้วเห็นไหมแบบมีความทรงอกทรงเอวมีซิปข้างๆนะคะมีความกระโปรงยาวๆดูพริ้วเห็นไหมหน้ากวางเป็นมัมมี่โปโกะ <laughs> กวางดูช่องพี่จอร์จบ่อยจอร์จชอบพูดมัมมี่โปโกะกวางก็ติดมาเลยมาลุ้นกันนะคะว่าจะใส่ได้ไหมแต่คือความหวังเลยตัวนี้คือชอบมากอ๋อบอกราคาก่อนนะคะอยู่ที่ราคาสามร้อยเก้าสิบบาทก็ถือว่าไม่แรงมากแต่ว่าทรงสวยก็ชอบแค่นั้นแหละไปไปลองดีกว่า เกลียดตัวเองมันน่ารักมาก เสียงหลงเลยเมื่อกี้โอ้ยน่ารักมากโอ้ยชอบใส่ได้นะแต่ว่ามันก็แน่นหน้าอกนิดนึงแต่ว่าเอวกับสะโพกใส่ได้เลยเขาบอกว่าเอวอะ free size แต่กวางรู้สึกว่าไม่ free size นะสะโพกตั้งหากที่อาจจะ free size หรือเปล่า น่ารักอะแต่แบบโอ๊ยเราสามารถลดขนาดหน้าอกได้หรือไม่นี่นะเอว อันนี้คือจะเป็นช่วงตัวปะ แล้วก็สะโพกประมาณนี้แล้วก็ข้างๆเห็นไหมข้างๆอกจะมีความแบบนิดนึงนะ แต่ก็ไม่แย่นะคะ มีข้างหลัง เฮ้ยทุกคนผ้ามันเรียบแบบมันลื่นด้วยแล้วโดยที่ไม่ได้เรียดเลยดูดิชอบอ่ะใส่ออกงานได้เลยจริงๆใดๆคือสวยมากแต่ว่า โอ๊ยแน่นหน้าอกนั่นแหละสำหรับคนที่อกสามสิบหกขึ้นไปนะคะก็ไม่แนะนำรอให้ร้านเขามีไซส์ M หรือว่าใส่ไซส์ที่มันใหญ่กว่านี้ก่อนน่ารักมากแบบมองในกระจกแล้วแบบอ๋อฉันไม่เคยหวานขนาดนี้มาก่อนในชีวิตเออมันเข้ารูปมันสวยก็คุ้มราคานะคะสามร้อยเก้าสิบบาทสำหรับค่ะ ลิ้นพันสำหรับใครนะต้องการหาชุดออกงานอะไปออกงานได้เลยนะจริงๆสวยผ้าดีด้วยแล้วแบบผิวๆผ้าแบบไม่ต้องรีดอะถกให้ดูเลยคุ้มอะสามร้อยเก้าสิบบาทอันเนี้ยอวยเลยชอบมากใครที่แบบว่าตัวเล็กๆน่ารักน่ารักนะไปซื้อมาใส่ ดีสีชมพูสีขาวน่ารักมากจริงๆใส่ออกงานแบบใส่เดินสวยๆได้เลยอะความอยากใส่แหละมันพอดีแบบเกินไปหายใจไม่ค่อยออกเราก็ใส่อันเนี้ยไปถ่ายรูปแป๊บหนึ่งแบบเอ้ยสวยแล้วแล้วก็หยิบเดรสตัวอื่นมาใส่ต่ออะไรอย่างเงี้ยได้ให้ดูแบบเห็นปะน่ารักลูกคุณแบบอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือนางแบบเขาอกสามสิบสองนะคะแล้วเขาแบบเออเขาตัวเล็กแหละน่ารักอะลูกแบบลูกคุณหนูอะไรเงี้ยเออพอละต้องเปลี่ยนละชุดละไม่ไหว น่ารักไม่ไหว อันนี้ตัวสุดท้ายแล้วที่ก็จะมาแกะแกะลองกันอันนี้จำไม่ได้จริงๆว่าสั่งชุดอะไรไปแต่ว่าคิดว่าน่าจะน่ารักแหละ เป็นสีชมพูนะคะสีที่ได้มาเหมือนจะแบบไม่ค่อยชมพูเท่าไหร่หรือเปล่าก็ชมพูอยู่เลยเนาะชมพูเนาะในกล้องอะดูชมพูแบบชมพูนมๆสีแบบสีพีชอะไรอย่างเงี้ยไหมเออน่ารักอะอันนี้มีซับครึ่งตัวแค่ช่วงหน้าอกนะคะแล้วก็ยาวพอๆกับชุดสีขาวนะไม่ยาวมากแล้วก็ตัวนี้มีกระเป๋าด้วยนะคะ นี่ เป็นผ้าลินินเหมือนเดิมใส่แบบปกติได้ถ้าใส่ได้นะแต่ว่าช่วงอกนี่เดี๋ยวเดี๋ยวอ่านให้ฟังว่าเท่าไหร่เพราะว่าน่าจะแบบไม่น่าจะใช่ free size นะคะวอนร้านนะคะช่วยสั่งไซส์ M เข้ามาหน่อย เอ้ยอยากได้แบบอกใหญ่นิดนึงเป็นมินิเดรสวางดูรูปแบบคนใส่เขากระปุกกระปิกอะแล้วแบบน่ารักอะแล้วเราก็เลยแบบอยากได้แต่ว่าเราใส่แล้วมันจะแบบเหมือนเขาไหม อกนะคะไซส์สามสิบแปดเอวสี่สิบสะโพกสี่สิบนะคะความยาวสี่สิบสองเป็นผ้าลินินอืมเขาบอกว่าในแบบเนี่ยคนใส่สูงหนึ่งร้อยห้าสิบแปดอุ้ยร้านนี้เขามีบริการตัดให้ด้วยนะสำหรับคนที่แบบว่าไซส์แบบมินิอะไรอย่างเงี้ยแบบสูงน้อยกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบแปดอะไรเงี้ยเออเขามีบริการตัดความยาวให้นะมามาลองดีกว่า ว่าเขาจะอกสามสิบแปดจริงหรือไม่ ทุกคนมาแล้วนะคะ ซึมไปเลย ไม่ใช่ไม่สวยนะ แต่แบบไม่ชินกับความเรียบร้อยเรียบร้อยอะไรเงี้ยแบบ เออ แอบเก็บผมแล้วแหละก็รู้สึกว่าแบบทรงผมเมื่อกี้ไม่เข้ากับชุดนะคะหรือว่าเข้าล่ะ แต่ว่าเออเก็บไปแล้วใช่ไหมเถอะไอ้คอมันแบบค่อนข้างแคบนะคะ พอปล่อยผมแล้วมันบัง เหนื่อย เปลี่ยนชุดเหนื่อย อกคือ สามสิบแปด สี่สิบ ก็น่าจะใส่ได้นะคะ แบบอกใหญ่อยู่แล้วก็คอไม่กว้างนะคะ อันนี้คือสามารถใส่ได้ในชีวิตจริงได้เพราะเรียบร้อยนะคะ ทรงตรงๆเลย อกเอวสะโพกเท่ากัน กวางว่าถ้าสมมติว่ากวางไม่ได้สั่งสีชมพูมา อาจจะเข้ากับ look กวางมากกว่านะ สีดำอะไรเงี้ยอาจจะเข้ากับ look กวางมากกว่า แต่แบบว่าสีชมพูก็ไม่แย่นะคะ ไม่ต้องระวังอะไรมาก เพราะว่าคอก็ไม่กว้าง โอเค มีซับถึงหน้าอกนะคะ แล้วก็ผ้าไม่บางใช่ไหมเนี่ยไม่บางไม่เห็น ให้ดู ไม่เห็น โอเค อันเนี้ย ใส่ได้บุกน้ำลุยไฟได้นะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สองร้อยหกสิบ บาท มีหลายสีมากให้เลือก แต่ว่าใส่แบบว่าโดยที่เราไม่ต้องระแวดระวังตัวอะไรมากเนี่ย ชุดนี้คือที่สุดละจากที่ทั้งหมดที่แกะลองมานะคะ ส่วนแบบลุคอื่นอะสวยแบบว่าใส่ถ่ายแบบคาเฟ่คาเฟ่อะไรเงี้ยได้เลย อันนี้ก็ได้น่ารักคลิปนี้นะคะกวางก็ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามาดูมากๆเลย เป็นการก้าวผ่าน safe zone ที่แบบรู้สึกว่าเออโอเคปลอดภัย เพราะว่าเลือกชุดมาได้เข้ากับตัวเองอยู่นะแบบว่ายังมีความแบบมินิมอลแล้วมันแบบเออเข้าชุดแล้วมันดูน่ารัก ซึ่งต่อไปเราอาจจะแบบได้ลองแกะลองเดทกันมากขึ้นนะคะ เพราะความรู้สึกว่าเออใส่แล้วกวางก็ใส่ได้นะอะไรเงี้ยไม่ได้แย่เท่าไหร่นะคะ อยากจะแบบก้าวผ่าน safe zone การแต่งตัวของกวางให้มันแบบมีความหลากหลายมากขึ้นเนาะเพราะว่าอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วแหละแบบ <laughs> อะไรหลายๆอย่างนะคะ อยากแบบลองแนวใหม่ๆอะไรอย่างงี้ ยังไงก็ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาดูกวางจนจบ ยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ อยากได้แบบเอ้ยอยากให้พี่กวางลองแต่งลุคไหน อยากให้ลองแกะลองลุคไหนอะไรเงี้ย มีอะไรจะสอบถามอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาดูแล้วก็อ๋ออย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กวางด้วยนะ แล้วก็ติดตามมาทุกช่องทางเลยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย นี่ไปปล่อยผมมาให้ดู ปล่อยผมก็น่ารักอยู่นะทำไมเมื่อกี้บอกว่าตัวเองไม่น่ารักทั้งๆที่แบบปล่อยผมมันก็ดูเข้าอยู่แต่ว่ามันไม่เห็นตรงนี้ไง น่ารักเห็น